ระงับความโกรธยังไงกับเหตุการณ์ที่ใครๆก็ต้องโกรธแน่นอนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูมะปาง Power.insideout นะ ครูมะปางนะคะ อยากจะมาพูดคุยเรื่องของประเด็นของความโกรธค่ะ คือแบบนี้ครูปางจะเล่าก่อนว่าก่อนหน้าที่จะมาทำวิดีโอนี้เนี่ย เมื่อเดือนที่แล้วนะคะครูว่ามีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งก็คือว่าขับรถอยู่นะคะกำลังจะไปส่งคุณสามีทำงาน แล้วอยู่ๆเนี่ยก็มีรถบรรทุกคันข้างหน้าอยู่ก็หยุดรถค่ะ หยุดรถแล้วก็ถอยรถมาชน แบบงงมาก ครูปังก็พยายามจะบีบแตรบอกให้เขาเนี่ยหยุดใช่ไหม แต่เขาก็ไม่หยุดเขาก็ชนปึ้งมา แล้วพอชนเสร็จเนี่ย สีหน้าของคนขับคือทำหน้าแบบเหมือนแบบ ไม่รู้เรื่อง ดิฉันไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ดิฉันเป็นผมผู้ชายนะ เหมือนแบบตัวเองไม่ผิดอะแบบทำหน้าแบบเหวอแบบไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ไม่ขอโทษด้วย ครูปังตอนนั้นนะโกรธมาก โกรธ แบบรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมดูแบบไม่มีความรับผิดชอบเลย คือถ้าสมมติเราชนใครใช่ไหม เราควรจะแบบแสดงความสำนึกผิดขอโทษขอโพยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผู้ชายคนเนี้ยไม่ใช่ เขาไม่ขอโทษ เขาแบบทำหน้าแบบ ไร้เลียงสา เออ ว่าอย่างนั้นแหละนะ เออ แล้วเสร็จเนี่ย ตอนนั้นครูปังยอมรับเลยว่าตัวเองโกรธมาก คือเห็นความโกรธอะมันขึ้นมาแบบ คือรู้สึกถึงความร้อน รู้สึกถึงความแบบหน้าผาดแบบรู้สึกร้อนผาดที่หน้า นึกออกว่า รู้สึกว่าแบบควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อะ คือจริงๆอะไม่ได้โมโหแบบเนี้ยมานานมากแล้วอะ จำไม่ได้แล้วแบบน่าจะเป็นปีๆแล้วที่แบบไม่ได้โกรธแบบนี้อะ โกรธจริงจัง เออ แล้วพอหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ย ก็ค่อนข้างยืดเยื้อค่ะ เรื่องของรถชนอะนะ เพราะว่ามีเรื่องของประกันที่ที่ต่างประเทศที่ออสเนี่ย มันจะไม่เหมือนที่ไทย คือเขาจะไม่ได้แบบมาเคลียร์จบ เอาเรียกประกันสองฝ่ายมาคุยกันแล้วจบอะค่ะ แต่ว่าเหมือนแบบเราต้องไปติดต่อเองอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็มีเรื่องวุ่นวายที่ครูปังต้องซื้อรถใหม่ด้วย เพราะว่าเหมือนเงิน cover ของประกันเนี่ยมันไม่พอ รถต้องซื้อใหม่ แล้วไอ้คนขับชนเขาก็หนีแบบไม่รับผิดชอบใดๆ แล้วก็เป็นบริษัทรถบรรทุกนะคะ เขาก็เหมือนแบบไม่อยากรับผิดชอบ ไม่อยากที่จะแบบอะไรยังไงอย่างเงี้ย เออ ครูปังก็แบบโอ้วุ่นวาย เครียด รู้สึกโกรธ โกรธทั้งสองคนเลย โกรธทั้งคนชน โกรธทั้งเจ้าของบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนทำให้ได้มีช่วงเวลามานั่งคุยกับตัวเองว่า เออ เราจะสามารถระงับความโกรธตัวเองยังไงได้บ้าง เราจะฝึกยังไงดีแต่ละวัน ก็เลยเป็นการบ้านให้กับตัวเอง แล้วก็พอได้คำตอบเนี่ยค่ะ ก็เลยอยากที่จะมาแชร์ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณเคยเป็นไหมล่ะ เหตุการณ์ประมาณนี้แบบ มันมีบางคนทำให้เราโกรธแบบโกรธมาก เรารู้สึกว่าไม่ใช่ความผิดเราอะ ความผิดคนอื่นอะ คนอื่นทำให้เราโกรธอะ มันมีเหตุการณ์บางอย่าง แต่ว่า ฟังดีๆ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ เราเนี่ยพยายามจะเอาตัวเองไปเป็นเหยื่อของเหตุการณ์ คุณเคยได้ยินเรื่องพวกนี้ไหมว่าเวลาที่เราเนี่ย อยู่ในความเป็นเหยื่อเนี่ย เรารู้สึกว่าคนอื่นกระทำเราอะ เขาเป็นคนควบคุมเหตุการณ์ แต่ความเป็นจริงแล้วอะค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือกเอาตัวเองเนี่ย เป็นคนที่ทำให้เหตุเนี่ยเกิด คือหมายถึงว่าสมมุติเหตุการณ์ครูมะปรางเนาะ เขาชนรถเรามา เราอาจจะเป็นเหยื่อในเหตุการณ์นี้ก็จริง แต่เราสามารถเป็นคนควบคุมเหตุการณ์นี้ได้ คือควบคุมอารมณ์และสถานการณ์ของตัวเองได้ ครูปางต้องเปลี่ยนฝั่งจากที่ว่า เฮ้ย เธอชนฉัน เธอทำให้ฉันโกรธ ครูปางต้องย้ายตัวเองใหม่ว่า โอเค มีคนทำเหตุการณ์นี้ แต่วันนี้ฉันสามารถเลือกตัวเองได้ว่าฉันจะโกรธ หรือว่าใช้สติในการดูเหตุการณ์นั้นแล้ว ใจเย็นลง รู้ว่าต้องทำอะไรต่อ โดยที่เราไม่ใช้อารมณ์ อันนี้คือสิ่งที่ครูปังมาตกผลึกภายหลัง แต่จากเหตุการณ์นั้นถามว่าครูปังโกรธไหม โกรธมาก โกรธแบบเห็นตัวเองเป็นนางยักษ์เลยนะคะ เออ ก็เลยแบบ เนี่ยอยากที่จะมาแชร์ให้กับทุกคนดูว่า บางทีเนี่ยในบางเหตุการณ์เราว่าเราอย่างครูปังอะ ครูปังว่าครูปังฝึกมาค่อนข้างเยอะแล้วนะ เรื่องของการแบบดูอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย แต่พอเจอเหตุการณ์จริงๆอะ มันเป็นบางเหตุการณ์ที่แบบมันกระทบรุนแรงเงี้ย เออ เห็นแล้วตัวเองควบคุมตัวเองไม่ได้อะ แต่ว่าไม่เป็นไร ครูปังก็ไม่ได้โกรธตัวเองที่ว่าทำไมเราควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่ว่าครูปังรู้สึกขอบคุณเหตุการณ์นี้ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยได้กลับมาเรียนรู้อารมณ์ของตัวเองหนึ่งครั้ง แล้วจากเหตุการณ์นี้เองเนี่ยค่ะ ครูปังเลยรู้ว่าเราจะสามารถควบคุมสถานการณ์แบบนี้ได้ยังไงได้ดีมากขึ้นในอนาคต ซึ่งถามว่าเราจะสามารถผ่อนคลายความโกรธนี้ได้ยังไง เราจะสามารถทำให้มันดีขึ้นได้ยังไงในเหตุการณ์ครั้งต่อไป ผมก็จะมาแชร์เทคนิคง่ายๆละกันเนาะ ก็คือว่าอยากให้คนเนี่ยลองเซต intention ในแต่ละวันว่าทุกวันฉันตื่นมาเนี่ย ฉันอยากที่จะเป็นคนเฝ้าดูอารมณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน คือไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆในแต่ละวันของเราจะเกิดขึ้นเนี่ย เราจะเป็นผู้เฝ้าดูอารมณ์ว่าโอเคหนึ่งขณะเราแฮปปี้ อีกหนึ่งขยะ อีกหนึ่งขยะ <laughs> อีกหนึ่งขณะเราอาจจะรู้สึกหงุดหงิด อาจจะมีคนขับรถตัดหน้าหงุดหงิดเฉยเลย หรือแบบบางทีก็รู้สึกเสียใจนึกถึงเรื่องอดีตอะไรเงี้ย ให้เราอะค่ะเป็นคนเฝ้าตามดูอารมณ์ของตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะรู้เลยว่าในหนึ่งวันอะ เรามีอารมณ์เยอะมาก หรือแค่ภายในหนึ่งวินาทีอะอารมณ์เราเปลี่ยนแบบ มันไวมากเนี่ยแค่คุณสังเกตอารมณ์ในแต่ละวันที่คุณตื่นขึ้นมา แต่เริ่มตื่นมาเลย ตื่นมารู้สึกยังไง กินอาหาร เอ้ย ตอนอาหารเช้าคุณรู้สึกแฮปปี้ ไปทำงานเริ่มรู้สึกเครียด เริ่มรู้สึกอะไรแบบเนี้ย คุณให้คุณลอง tracking อารมณ์ของตัวเองดู นี่คือวิธีการฝึกง่ายๆ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์เนี้ย ครูมันก็เลยกลับมาฝึกอันเนี้ยจริงจังมากขึ้น คือเวลาทำอะไรอะลองสังเกตตัวเอง เฮ้ย ลอง ลองสังเกตลมหายใจของตัวเอง ถ้าเริ่มหายใจแบบแบบหายใจตื้นๆน่ะ คือจะรู้แล้วว่าโอเค ฉันเริ่มเครียดละ ก็จะเริ่ม <sighs> ปล่อยวางสบายๆ อันนี้ค่ะคือแบบฝึกหัดที่คุณสามารถฝึกได้ทันที ทีนี้เวลาที่คุณโกรธใครบางคนแล้วเนี่ย แน่นอนคุณจะรู้สึกเหมือนอาฆาตแค้น รู้สึกแบบ โกรธคนคนหนึ่งเนาะ เราไม่อยากให้อภัยเขาอะ อย่างเหตุการณ์ของครูบ้างอะ ถามว่า ตอนแรกให้อภัยได้ไหม ไม่ได้ โกรธมาก อยากจะแบบตามอาฆาตมัน แบบ เฮ้ย แกชน แล้วแบบค่าใช้จ่ายที่เหลือที่เป็นแก๊ปเนี่ยไม่จ่าย แล้วเราต้องซื้อรถใหม่อ่ะ อุ้ยครูปังโกรธมากเลย รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเหตุการณ์นี้มันต้องเกิดขึ้นกับฉันด้วยอ่ะ ไม่ใช่ความผิดเราเลย เราขับมาดีๆอยู่ๆก็ต้องเสียตังค์ซื้อรถใหม่อย่างเงี้ย แล้วก็โหวุ่นวายไปหมด ทำให้แบบ ชีวิตช่วงนั้นคือเครียด เครียดมากนะคะ มันมี มันมีเรื่องหลายๆเรื่องขึ้นมาจากเหตุการณ์นี้ ก็เลยแบบตอนนั้นปล่อยวางไม่ได้ โกรธ รู้เร็วเต็งโกรธ แต่ว่า พอเหตุการณ์ผ่านไปสักพักอะค่ะ บางทีเราอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง คือเราไม่จำเป็นต้องไปโกรธตัวเองนะว่า เฮ้ย ทำไมเราไม่สามารถที่จะให้อภัยกับคนหนึ่งได้อะ ก็ไม่เป็นไร อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง อาจจะต้องใช้สติของตัวเอง พอเวลามันดีขึ้นอะ เราก็จะค่อยๆดีขึ้น อันนี้คือว่าอยากที่จะฝากไว้กับใครก็ตามนะที่เป็นคนที่แบบฝึกเรื่องนี้อยู่แล้วอะ แล้วมานั่งโกรธตัวเองว่า เฮ้ย ทำไมฉันควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ทั้งที่ตัวเองฝึกมาดีแล้วอะ ว่าไม่อยากให้คุณแบบโกรธตัวเองอะ แค่รู้ว่าวันนี้เราทำดีที่สุดแล้วอะ ณ ตอนนั้นที่คุณทำไปอะ ที่คุณโกรธเขาไปอะ ที่คุณแสดงอารมณ์ไปอะ คุณก็ทำดีที่สุดณจุดนั้นแล้วอะ แต่ว่าวันนี้ปัจจุบันณตอนเนี้ยวินาทีเนี้ย คุณทำอะไรได้บ้าง อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้ตอนนี้ อย่างเช่นของครูมะปาง ก็คือเลือกที่จะให้อภัย แล้วก็รู้ว่าคนคนนั้นน่ะ ที่เขาทำแบบนั้นไป ก็เพราะว่าเขาคิดว่าสิ่งที่เขาเลือกทำอ่ะ มันดีที่สุดสำหรับเขาตอนนั้นแล้ว เก็ตป่ะ คือเขาคิดว่ามันดีที่สุดแล้วอะที่เขาตัดสินใจที่จะไม่ช่วย ไม่ยื่นมือเข้ามาปัดความรับผิดชอบ แล้วก็แบบหนีไปอย่างเงี้ย เออ เขาคิดว่าเขาทำดีสุดแล้ว เพราะว่าทรัพยากรของเขามันมีแค่นั้น ดังนั้นนะคะ ครูบังก็เลย คิดแค่ว่า โอเค ไม่เป็นไร มันเกิดขึ้น แล้ว ถ้ามันเป็นสิ่งที่เขาทำแล้วมันเป็นกรรมไม่ดีอะ สุดท้ายแล้วอะค่ะ มันก็จะกลับไปหาเขาเอง หรือว่าถ้าคุณเชื่อในเรื่องของชาติที่แล้ว ชาติใดๆ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าเราอาจจะเคยทำเขาไว้ วันนี้ได้รับผลกรรมคืน การคิดแบบนี้ก็ทำให้เราสบายใจขึ้นน่ะ เออ คุณก็คิดว่ามันก็สบายใจขึ้น แล้วครูบังก็มองข้อดีจากเหตุการณ์นี้ อ่ะ ทีเนี้ย การมองข้อดีจากเหตุการณ์เนี่ยค่ะ คือเป็นอีกอันนึงที่คุณควรที่จะฝึก หลายๆครั้งเลยเนี่ยที่เราเลือกเป็นเหยื่อของเหตุการณ์มองว่าเฮ้ยทำไมเหตุการณ์นี้ต้องเกิดขึ้นกับฉันด้วยเนี่ยทำไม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 คุณจะมองไม่เห็นสิ่งดีๆในเหตุการณ์อย่างเหตุการณ์เนี้ยของครูปังมาถามตัวเองว่า มันมีดีอะไรบ้างเนี่ย คิดดูดิขับรถเพิ่งซื้อครูปังเพิ่งซื้อรถมาเนาะเพิ่งอยู่ที่ออสเตรเลียมาปีหนึ่งปีแปดเดือนคราวนี้คือซื้อมาหลังจากอยู่มาประมาณเดือนนึง เพิ่งขับมามันปีอ่ะปีปีครึ่งอ่ะปีครึ่งเพิ่งซื้อมาแล้วก็รถกิโลยังครึ่งแบบแสนเดียวเองอะแต่ว่ารถคันนี้เนี่ยมันมีปัญหานิดนึงคือมันจะมีเสียงอีดเวลาที่ครูบังอะสตาร์ทรถ เราก็พยายามแก้มันมานานละแต่แก้ไม่ได้คือเอาตัว alternator มาใส่แล้วก็ยังไม่หาย ก็จะมีเสียงเนี้ยที่ทำให้ครูบังรำคาญทุกครั้งที่สตาร์ทรถหรือเวลาแบบขับรถอย่างเงี้ยคือในใจอะก็นั่งบอกตัวเองนะเราควรจะซื้อรถใหม่ดีนะเฮ้ยแต่ว่ากิโลมันก็ยังไม่เยอะนะเอาไว้ก่อนละกันนะอีกสักสองสามปีรอสักสองแสนกิโลก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนอะไรเงี้ยทนทนไปเถอะแต่ข้างในคือแบบ อายอายเวลาขับรถสตาร์ทรถอะไรเงี้ย <laughs> อยากจะเปลี่ยนมือข้างในอ่ะเหมือนจิตใต้สำนึกอะอยากจะเปลี่ยนมันก็เลยเหมือนดึงดูดให้เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นเลยทำให้จำเป็นที่ต้องซื้อรถคันใหม่ แล้วคุณก็เลยคิดว่าโอเค ได้เงินประกันมาถึงแม้ว่ามันจะได้แค่ครึ่งหนึ่งของราคารถที่ครูปังซื้อมาครูปังซื้อรถมาประมาณอ่ะเป็นดอลลาร์เนาะ หกพัน ดอลลาร์ได้เงินจากประกันมา สองพันเก้าร้อย ครึ่งหนึ่งเลยนะหายเงินหายไปครึ่งหนึ่ง แต่ว่าต้องไปซื้อรถคันใหม่ ซึ่งรถคันใหม่ที่ครูปังซื้อเนี่ยคือราคา อ่าหมื่นหมื่นดอลลาร์ประมาณหมื่นดอลลาร์เนาะก็ตีเป็นเงินไทยก็สักสองแสนกว่า นะคะ ก็คิดซะว่าเอารถคันเก่าเนี่ยไปขาย แล้วก็ได้เงินมา สามพัน แล้วก็เอาเงิน สามพัน เนี่ยเอาไปซื้อรถคันใหม่ เป็นส่วนลดไป ครูปังคิดแค่นี้เลยคิดว่าอ๋อโอเคสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเองในใจลึกๆอ่ะก็อยากที่จะเปลี่ยนรถ ก็เลยมีบางเหตุการณ์ที่ทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปขายรถเองแต่ว่าวันนี้เนี่ยครูปังได้เงินมาเลยจากประกันที่เราไม่จำเป็นต้องไปประกาศโพสต์ขายแล้วไม่รู้จะขายได้หรือเปล่าเพราะว่ามันมีเสียงที่มันแก้ไม่ได้อะ เออถ้าเราไปเปลี่ยนแบบเอาของแท้เอา alternator มาเปลี่ยนของแท้มันก็จะแพงขึ้นไปอีกมันจะ add เงินเข้าไปอีกอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้จะขายได้เท่าไหร่ด้วยซ้ำใช่ปะก็เลยคิด คิดแง่ดีคิดหาข้อดีจากเหตุการณ์ว่าโอเคนี่ไงเราอะเป็นคนบอกตัวเองว่าอยากจะเปลี่ยนรถ นี่ไงเลยมีเหตุการณ์เนี้ยทำให้เราได้เปลี่ยนรถจริงๆแล้วเชื่อไหมว่ารถคันใหม่ที่ครูปังได้อะ ดีมากคือ เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะ แต่ว่ากิโลอะเพิ่ง สองหมื่นแปด สองหมื่นแปด กิโลเอง แล้วข้างในแบบใหม่มาก ด้วยราคาหมื่นดอลลาร์ คุณต้องมองว่าแบบคุ้มอะ คือไป ไป ไปดูรถหลายๆมาแล้ว หลายๆคันมาแล้วคือว่าคันเนี้ยเจ๋งสุดคือกิโลมันน้อย แล้วข้างในก็คือยังใหม่ คือทุกอย่างดีหมด แล้วเจ้าของแค่มือเดียว ก็เลยแบบเอ้ยรู้สึกขอบคุณเหตุการณ์นี้ที่ว่าไม่ต้องทนเสียงรถคันเก่าแล้วอะมันมีเหตุการณ์ทำให้เราได้เงินด้วย แล้วเราก็ได้รถคันใหม่มาด้วย แล้วก็จริงๆตอนนี้ก็จะแบบเหมือนไปขึ้นศาลแบบศาลเล็กๆอะค่ะของของที่นี่คือไปคุยกับทางบริษัทเพื่อที่ว่าเราจะได้เงินชดเชยในการซื้อรถคันใหม่ มันเหมือนไม่มีแกปเนาะระหว่างเงินประกันที่เราได้กับเงินเอ่อเงินที่เราซื้อรถคันนี้ ก็คือต่างกันประมาณ สามพัน สามพัน ดอลลาร์เนี่ย ก็จะไปให้ศาลช่วย อันนี้ก็เป็นกระบวนการถัดไปที่ว่าตอนนี้เราใช้สติ เราใช้หลักฐาน เราใช้ความรู้ เราเสิร์ชหาข้อมูลว่าทำแบบไหนที่มันดีที่สุดสำหรับเรา เพื่อให้ได้รับความเป็นธรรมที่สุด แต่ตอนนี้ถามว่าโกรธไหม ตอนนี้ไม่โกรธแล้ว ตอนนี้แบบ เออ ชิลๆแล้วอะ ไม่ ไม่รู้สึกโกรธเหมือนเดิม พอเราหาข้อดีจากเหตุการณ์เนี้ยค่ะ คือไม่ว่าเหตุการณ์มันจะเลวร้ายแค่ไหนนะ ครูป้องมองว่ามันจะมีข้อดีของมันเสมอ ในทุกๆเหตุการณ์เลยอะ อย่างเหตุการณ์ของครูป้องอะ มันมันมีดีอะไรบ้างวะ อยู่ก็ต้องมาเสียตังค์ซื้อรถคันใหม่นึกออกปะ เออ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  แต่ครูป้องก็หาข้อดีของมันเจออะ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณสามารถมองหาข้อดีหรือบทเรียนจากเหตุการณ์นั้นได้อะ ทุกอย่างมันจะเบาลง อารมณ์คุณมันจะเบาลงแบบสบายสบาย หรืออย่างครูบ้างอะค่ะ ไปเรียน เอ็น แอล พี เนาะ มันจะมีกระบวนการไทม์ไลน์ปกติที่เราไปทำลายอารมณ์เชิงลบ มันจะมีทำลายอารมณ์โกรธอะ วิธีการทำลายอารมณ์โกรธคือเหมือนเรากลับไปที่เหตุการณ์ในอดีต แล้วก็มองหาบทเรียน มองหาการเรียนรู้จากเหตุการณ์นั้น เมื่อเราเรียนรู้มากพอ เราหาข้อดีจากเหตุการณ์นั้นมากพออะค่ะ จิตใต้สำนึกของเรามันจะปล่อย มันจะแบบ มันจะรู้แล้วว่าโอเค เราเข้าใจสิ่งเนี้ยว่ามันเกิดขึ้นยังไงบ้าง แล้วมันมีข้อดีอะไรบ้าง แล้วเอาการเรียนรู้เนี้ยไปนำ ไปนำไปใช้ต่อในอนาคต มันทำให้ใจของเรามันเบาสบายขึ้นนะคะ เพราะว่าความโกรธที่เราโฮไว้อะ มันไม่มีอะไรดีเลยอะค่ะ มันทำให้สุขภาพจิตเสีย สุขภาพกายเสีย ทำให้อารมณ์ของคุณทั้งวันยุ่งเหยิง ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของคุณมันแย่ลง ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้างมันก็แย่ลง คืออารมณ์โกรธมันไม่มีอะไรดีเลย ดังนั้นน่ะ วันนี้คุณต้องถามตัวเองว่า คุณเลือกที่จะโฮมันไว้ ถือมันไว้ เหมือนกับเพลงอะค่ะ กำก้อนหินน่ะ คุณจะกำก้อนหินนี้ไว้ หรือว่าคุณเลือกที่จะแค่ว่า อ่ะ ปล่อยมันไป แค่นี้ค่ะ มันมันง่ายๆแค่นี้ ถามว่าพูดง่ายครูมะปรางทำยาก เออใช่ พูดง่ายทำยากจริง ตอนที่เราโกรธมากๆมันจะรู้สึกว่า พูดไปเถอะ ฉันก็ปล่อยไม่ได้หรอก เพราะมันโกรธจริงๆ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าเวลาจะสามารถช่วยทำให้คุณอะ สงบลงได้ แล้วพอเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสงบ คุณมีสติ คุณค่อยลองทำตามที่ครูปังแนะนำข้างต้นไป คืออะไรบ้าง หนึ่ง คุณเนี่ยหาข้อดีจากเหตุการณ์นี้ อันที่สอง สำรวจอารมณ์ของตัวเองว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อันที่สามก็คือรู้จักที่จะปล่อยวาง จากเหตุการณ์ และสุดท้ายที่ดีที่สุดก็คือคุณต้องเลือกที่จะเปลี่ยนตัวเองจากเหยื่อเป็นผู้ควบคุมเหตุการณ์ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถย้ายข้างตัวเองจากสมการว่ามีคนกระทำฉัน ฉันเป็นเหยื่อกลายเป็นฉันเป็นผู้ควบคุมเหตุการณ์นี้ ฉันอาจจะถูกกระทำจริง แต่ว่าวันนี้ฉันเลยจะควบคุมอารมณ์ ควบคุมสถานการณ์ในชีวิตของฉัน ไม่ใช่ว่าใครจะมาทำอะไรกับชีวิตฉันก็ได้ ไม่ แต่วันนี้ฉันเป็นคนที่ควบคุมชีวิตของตัวเอง ฉันเป็นคนที่กุมอำนาจชีวิตของฉันเอง ใครก็ตามไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำลายชีวิตของฉัน อันนี้คือสิ่งที่ครูอยากจะฝากกับทุกคนค่ะ ไม่ว่าคุณจะโกรธใครมา ใครจะทำลายคุณมาแค่ไหน วันนี้คุณเลือกจะเปลี่ยนสมการก่อน เปลี่ยนจากการเป็นเหยื่อเป็นผู้ควบคุมเหตุการณ์ค่ะ แล้วคุณจะค้นพบว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันจะเบาสบายมากยิ่งขึ้น แล้วถ้าใครนะคะ เคยมีเหตุการณ์อะไรที่เคยโกรธมากๆแล้วรู้สึกดีขึ้นน่ะ ก็มาแชร์ในคอมเมนต์ได้นะคะ หรือว่าใครแบบตอนนี้โกรธมากเลยค่ะครูมะปาง ไม่รู้จะทำยังไงดี ก็คอมเมนต์แชร์ได้นะคะ ถ้าครูปังช่วยแนะนำได้ ครูปังก็จะช่วยเต็มที่ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาฝึก ดูอารมณ์โกรธของตัวเอง มาฝึกดูอารมณ์ในแต่ละวันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในชีวิตของเรา แล้วคุณจะค้นพบว่าชีวิตที่มีความสุขเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในทุกๆวินาที เริ่มจากตอนนี้เลยค่ะ เพราะพลังในการสร้างอยู่ในตัวคุณ วันนี้ครูมะปาง Power.insideout ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดี วันนี้สวัสดีค่ะ